รู้ไหมว่ารถคันนี้ขับได้กี่วิ เดี๋ยวผมจะบอกให้ หาคู่แข่งก่อน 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 คู่แข่งอยู่ไหนอะ รถมันก็ดริฟต์เกิน ล็อกถนนกันเลย คุณอยากรู้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะท้าแข่ง ท้าแข่งกับ GTR เนี่ยแหละ GTR เราอยากท้าแข่งกับผมนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูว่ามันกี่วิ ดูนะครับ เกียร์เท่าไหร่เนี่ย เกียร์ 1 ดู บอกดูว่าจะกี่วิครับผมนะ ถ้ามันเฟลก็ นั่น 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 เท่าไหร่นะครับ เจอสภาพที่เห็นครับ รถผมมันไม่แรงอะ มันไม่แรงอะ เดี๋ยวเปิดคู่ เดี๋ยวเปิดคู่